นชั่วฟังคำพระศาสดาแล้วเป็นยังไง นะ เขาจะมองว่าเป็นถ้อยคำชั่ว นะ เพราะเขา มองไม่เห็น ศรัทธาสัมปทาในตน มองไม่เห็นสุตตะในตน นะ นี่ คือที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ <coughs> ดังนั้นเมื่อเราไปพูด สุตตะเมื่อเราไปพูดเรื่องศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเนี่ย คำเราก็จะเป็นถ้อยคำชั่วเพราะเหตุผลเพราะว่าเขามองไม่เห็นสิ่งนั้นในตน พระอานนท์นั่งอยู่ณที่นั้นได้กล่าวว่าความเป็นผู้มีมิตรดีสหายดี นะน้อมไปในคนที่ดีเป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ พระศาสดาเลยบอกอานนท์ว่า ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีจิตน้อมไปในคนที่ดีนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว คนที่มีมิตรดีสหายดีมีจิตน้อมไปในคนที่ดีจักเจริญอริยมรรคมีองค์8จักกระทำซึ่งอริยมรรคมีองค์8ให้มากได้ ดูก่อนอานนท์ ด้วยว่าอาศัยเรา เป็นมิตรดี พระองค์บอกพระองค์นั่นแหละคือกัลยาณมิตร นะ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความเกิดได้ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความแก่ได้ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเจ็บป่วยเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมหลุดพ้นจากความเจ็บป่วย ไปได้